เออเออเออโอ้ my god อะไรเนี่ย นี่มันทำไมมันเราเวียนหัวหมุนเวียนแปลกๆ คุณก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมเออใช่พวก โอ้โหชัดเจนแล้วครับ จากพื้นพื้นสั่นเวียนแล้วมันก็เคลื่อนที่ไปตามทิศทางมือแล้วมันรู้สึกแปลกๆอย่างนี้แนะนำนะครับ เอ่อเร่งด่วนเลยอยู่ใต้โต๊ะครับ หรือถ้าจะให้จังหวะของเราเนี่ยยังมีสติอยู่เนี่ยฮะแล้วเราแบบไม่ได้เวียนหัวอะไรมาก ออกไปข้างนอกครับ safe ที่สุดเลยครับ อยู่ในที่โล่งแจ้งแล้วก็ไม่มีตึกบริเวณรอบข้างเคียงนะครับ อยู่รอบตัวเองเนี่ย ดังนั้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหว save ตัวเองเลยครับ อยู่ใต้โต๊ะโอ้โห safe มาก แต่ในโต๊ะที่เราจะอยู่ใต้โต๊ะเนี่ยมันต้องมีความแข็งแรงถ้าหลังคาอะไรที่มันตกลงมาอย่างซากปรักหักพังหรือว่าพวกปูนซีเมนต์นะครับฝ้าอย่างเงี้ยมันก็พอคุ้มกันได้นะ เราต้องประเมินโต๊ะดีๆนะครับที่เราจะไปหลบใต้โต๊ะแต่ถึงตอนนั้นเนี่ยเมื่อมันเกิดสถานการณ์อะไรก็ไม่แน่นอนแนะนำว่าอยู่ในสิ่งที่มันแข็งแรงใต้นั้นไปก่อนดีกว่าที่จะดีที่สุดเลยครับ อ้างอิงเช่นเคยครับหนังสือภูมิศาสตร์สปทของเอ่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เลย ก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันตัวเองครับเมื่อเกิดภัยแผ่นดินไหวครับแน่นอนเมื่อเกิดแล้วเนี่ยเราต้องควบคุมสติและสมาธิให้มั่นครับจากนั้นก็ก้มตัวลงต่ำหลบใต้โครงสร้างที่แข็งแรงและยึดให้มั่นคงถัดมาคือป้องกันศีรษะห้ามใช้ของที่ทำให้เกิดไฟดับเพลิงให้หมดนะครับเมื่อมันเกิดเพลิงเราก็ควรดับนะในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยแต่ในกรณีเมื่อมันอยู่ระหว่างแผ่นดินไหวเนาะเราจะไปดับเพลิงนี่มันก็คงจะอะไรอยู่เราตอนนั้นเนี่ยสติเราก็คงต้องตั้งให้มั่นดับเพลิงในขณะแผ่นดินไหวอาจจะไม่ไหว แนะนำว่าให้ถอยออกมาก่อนแล้วก็อยู่ในที่โล่งแจ้งอย่างที่ว่าไปนะครับอ่ะหาทางออกเร็วๆเมื่อการไหวสะเทือนหยุดอ่าโอเค แล้วก็ห้ามใช้ลิฟต์และอยู่ห่างจากหน้าต่างและบันไดโอเคนี่พอสมเหตุสมผลนะ ชัดเจนครับการใช้ลิฟต์และให้อยู่ห่างจากหน้าต่างและบันไดเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับเพราะว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอะไรทุกอย่างมันจะแตกได้หรือว่ามีรอยย้าวรอยร้าวที่มันแยกออกมา และมันอาจจะมีเอ่อหลังคาฝ้าตกกันเนาะก็ให้อยู่ห่างไว้แล้วก็ save ตัวเองด้วยการหลบใต้โครงสร้างที่แข็งแรงนะครับมันจะย้อนกลับไปในข้อมูลขั้นต้นแนะนำอย่างดีที่สุดคือตั้งสติครับ เอ่อหนีขึ้นที่สูงก็ ต้องเป็นที่สูงที่แบบเป็นธรรมชาติทางธรรมชาติอย่างภูเขาอะไรต่างๆแต่ถ้าเป็นพวกตึกเนี่ยให้ลงมาข้างล่างแล้วก็ออกนะครับไปที่โล่งแจ้งถ้าหากขึ้นที่สูงเนี่ยมันต้องเป็นในกรณีที่แบบฉุกเฉินจริงๆและจำเป็นมากคือมันต้องวัดด้วยชีวิตแล้วหากตึกเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นน่ะอาจจะโค่นได้อย่างที่ว่าไปดังนั้นการหนีขึ้นที่สูงเนี่ยเป็นอะไรที่เสี่ยงมากอาจจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยก็ว่าได้ระวังหินถล่มครับอยู่ห่างสิ่งของนะครับผมสิ่งก่อสร้างหรือต้นไม้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านแล้วก็รวมตัวที่จุดรวมพลปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บเบื้องต้นรับฟังข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้การปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บเนี่ยเราต้องมีเอ่อข้อมูลความรู้ด้วยนะครับโอเค